สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนเกิดวันศุกร์นะคะ เพื่อนๆในปักแรกนะของเดือนกันยายน พศ 2565 นะคะ หมอพูดทุกคลิปเลยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหมอเนาะ <laughs> พลังงานนี้ค่ะเพื่อนๆที่น่ารัก พลังงานนี้คือพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆ หมอมินไม่ได้เจาะจงไปผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ ก็คืออย่าเอาการดูดวงทั่วไปทั้งหมดไปตัดสินใจว่าเป็นของเรา ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด แน่นอนละคงไม่ตรงกับทุกคนนะคะ หมอจะอ่านตามไพ่ของหมอเท่านั้นเนาะนะคะ ถ้าเป็นความรักไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มาฟังกันเนาะ คนวันศุกร์นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ Temperance Temperance นี้นะคะ เป็นเทพีองค์หนึ่งเพื่อนๆนะคะ แห่งการโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลง หรือเขากำลังนะคะ เพื่อนๆกำลังปรับสมดุลให้กับตัวเองก็ได้นะคะ อะไรก็ตามที่คุณปรับสมดุล ไม่ว่าจะปรับมุมมองปรับความคิด นะคะเพื่อนๆตรงนี้แสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์นะคะ หมอว่าคุณกำลังอาจจะรีโนเวทบ้านใหม่ต่อเติมบ้านใหม่ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ หรือคุณอาจจะได้เงินก้อนจากการขายที่ขายทาง บางคนอาจจะเก็บเงินเพื่อซื้อรถก็ได้ค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ ขึ้นมาไพ่การเงินของคุณในอนาคตก็ได้เงินก้อนนะเพื่อนๆ หรือการค้าการขายช่วงนี้ ถือว่าบูม แน่นอนล่ะค่ะที่ผ่านมาถ้าสมมติอะไรที่มันย่ำแย่ถ้าแย่นะเพื่อนๆ แต่ถ้าดีมันจะดีขึ้นไปอีก เพราะว่าไพ่มันโยกกับไพ่ไปดีๆเนาะ ไพ่ Wheel of Fortune เป็นพลังงานของดาวพฤหัสกรรมจักรหรือไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือเรานี่แหละเป็นคนทำนะคะเนาะเพื่อนๆ โชคชะตามันไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ นอกจากเราเป็นคนทำเอง แต่ว่าบางช่วงบางจังหวะเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ถ้าอะไรที่คุณแย่ๆมา มันหมุนเวียนเปลี่ยนตลอด มันจะหมุนไปสู่สิ่งที่ดี มันกำลังปรับ balance ในดวงชะตาคุณให้ได้รับสิ่งที่ดี ให้ได้เจอสิ่งดีๆ อะไรที่คุณคาดคุณหวังคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีมิตรสหายที่ดีขึ้น แต่ไม่ใช่คงทุกคนนะเนาะนะคะ ส่วนใหญ่อาจจะดี The Sun มีผู้สนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลคุณคนรอบข้างนะคะ ตรงนี้นะ The Strength นะคะเพื่อนๆนะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ คุณกำลังจะปรับ จูน หรือไม่คุณกำลังจะพยายามทำให้ตัวเอง อยู่ได้และเข้มแข็งที่สุดนะคะ ถ้ามีปัญหาเด็กถือดาบนะมีใครแอบสืบแอบส่องแอบมองคุณอยู่ หรือใครมองคุณอยู่ก็ได้นะ คุณส่องใครอยู่ หรือความรักคุณไปเจอใครสักคนที่อายุต่างกันเช่น นะคะหน้าตาต่างกันขออภัยค่ะ เช่นอายุที่แตกต่างกันชื่อเสียงนะคะหน้าที่ทางการงานหรือสังคมนะคะ ตรงนั้นมันแตกต่างกันบางคนก็เจอคนที่เช่นนะคะ อายุต่างกันเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม หรือคุณเป็นคนมีหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่โตนะคะกว่าหรือเขาก็ได้เพื่อนๆแต่ความรักมันไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีหรอกมันแปลว่าต้องปรับต้องจูนเข้าหากันมันถึงจะอยู่กันรอด แต่ว่าถ้าอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีนใส่กันก็คือนะคะอย่าเนาะไพ่ตัวนี้มันหมายถึงคุณปิดกั้นมีกำแพงใครหรือเปล่าหรือมีคนมาส่องเรา สองถ้วยเป็นสภาวะที่เพื่อนๆนะคะ ตกตำแหน่งความคิดของเขาถ้าคุณมีปัญหา มีใครสักคนหนึ่งเขาอยากกลับมาขอโอกาสมาคืนดี แต่ถ้าคนโสดคุณจะมีเกณฑ์ได้พบรักเพื่อนๆสองถ้วยเนาะ แต่9เหรียญนะคุณไม่ได้รีบนะ ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรเลยเพราะว่า9เหรียญมาไพ่ในตำนานอยู่กับโสดสวยและรวยมากและหล่อรวยคือเราอยู่พื้นที่ของเราอยู่ใน safe zone สร้างเงินสร้างงานบางคนก็อวบขึ้นเพราะว่าเรากินเก่ง เรากำลังจะ balance ตัวเองเพื่อนๆบางทีการอวบขึ้นเราก็อาจจะเป็นคล้ายๆว่ามีสง่าราศีเป็นคุณหญิงคุณนายก็ได้แต่ถ้ามันทำให้สุขภาพไม่ดีเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะปรับกำลังจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะหรือเรากำลังรู้สึกว่าเราเพื่อนๆอยากอยู่กับตัวเองนิ่งๆสร้างเงินสร้างงานมีความสุขกับการอยู่กับเพื่อนกับฝูงอยู่กับตัวเองมากกว่า นะคะแต่ว่ามีคนเข้ามาแหละแต่เรายัง คือเราไม่รีบอะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง คุณ move on จากอะไรมาคะที่คุณรู้สึกว่าคุณเหน็ดคุณเหนื่อยคุณหืดขึ้นคอกับคนนี้ <laughs> ความรักนี้มันไม่เท่าเทียมนะเพื่อนๆคนที่พยายามก็พยายามอยู่นั่นแหละพายเอาพายเอาจ้ำอ้าวส่วนคนอื่นก็ได้แต่นั่งไม่ได้มาใส่ใจเราเลยถึงฝั่งแล้วเขาก็ไปถึงฝั่งเขาคุณอึดอัดมากสถานการณ์นี้คุณอาจจะ move on ไม่ได้ที่ผ่านมามันเหมือนมันถูกมัดใจมัดตัวไว้นะคะ คุณเฝ้ารอเพราะคุณสร้างอะไรกับคนนี้มาเยอะโดยเฉพาะหัวใจ ให้ความรู้สึกดีๆให้ใจมาเยอะหรือเราอาจจะเป็น คือให้เขาเราก็ได้เป็นครอบเป็นครัวหรือสถานะแฟนคุณรอที่จะดีขึ้นไหมรอความชัดเจนรอว่าเราจะเป็นยังไงคือรอทุกสิ่งทุกอย่างอย่างอดทนเพราะเลข7มันเป็นดาวเสาร์เหนื่อย เป็นสภาวะที่ก้ำกลืนฝืนทนไปไปกลับกับคนนี้แล้วคุณก็เริ่มรู้สึกว่าหนึ่งความรักบางคนอยู่ไกลกันก็ได้หรืออยู่ใกล้มันไม่แน่นอนเพื่อนๆตรงนี้นะ ขอดูที่ผ่านมานิดนึงบางคนอาจจะคุยกับธนูลัคนาธนูธาตุลมตุลกุมเมถุนสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะตรงนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกรเนาะนะคะ ที่จริงดวงชะตานี้มันจะเริ่มดีขึ้นนะคะการเงินการทองคุณก็จะเริ่มดีบางคนมีงานประจำหรือมีงานเสริมเข้ามานะคะตรงนี้มีการขยับขยายบางอย่างด้วยนะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง6ดาบรอบ2ละ คุณรู้สึกว่าคุณ move on จากอะไรมานะคะตรงนี้เนาะจากที่เก่าก็ได้บางคน move จากที่เก่าไปที่ใหม่หรือถ้าเป็นความรักคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้เพื่อนๆคุณเหนื่อยคุณเป็นสภาวะที่รู้สึกว่าเราใช้เวลากับคนนี้เหมือนอยู่ไปวันๆนะคะ อยู่รอว่ามันจะดีขึ้นไหมก็ได้3ดาบกระโดดออกมาก่อนใบแรกเลยนะคะ ตามมาด้วย The Moon นะคะ ตามมาด้วยความเครียดความอึดอัดกดดันและสตาร์ชาวกุมลัคนากุม บางคนนะคะถ้าไม่มีเรื่องสามเศร้าก็คือพูดจากันทิ่มแทงหัวใจกันหรือมันแห้งแล้งเหลือเกินกับคนนี้นะคะในความรักความสัมพันธ์นะคะสามดาบเป็นสภาวะที่คุณไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีเจ้าของหรือเป็นสภาวะที่ถ้าเขาโสดแปลว่าโสดไม่สนิท เขามีคนคุยเยอะแยะมากมายหรือถ้าคุณเป็นสภาวะที่เป็นแฟนเขาเขาก็ดึงใครสักคนที่เข้ามาเพื่อนๆนะคะ มันช่างไม่ชัดเจนเหลือเกินกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะคุณรู้สึกว่าคุณกำลังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันไม่ได้มีทางออกเลยคุณเครียดกับความสัมพันธ์นี้หรือคิดเยอะจิตตกนะ The Star นะคะมันมีอาการที่ถูกเทหรือคุณกำลังเทบางอย่างทิ้งเพื่อกำลังเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะเพื่อนๆตรงนี้ วันศุกร์เบื่อ <laughs> เบื่ออะไรคะ เบื่อทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว เบื่อกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน เบื่อกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจ เบื่อทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนๆนะคะ หรือความรักนี้เราทุ่มเทให้ไป เขาไม่เห็นคุณเห็นค่าเราเลย เรารักเขาชอบเขามากกว่าเขาชอบเรา มีคนคุยเยอะนะ คนเข้ามาก็ไม่ใช่ คนที่อยากให้มา คนที่ใช่ก็ไม่มา สองดาบเป็นสภาวะที่สับสนจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือบางคนมี2ช้อยให้เลือกก็ได้ เหนื่อยไหมคะเพื่อนๆเหนื่อยกับอาการนี้10ดาบ คุณเหนื่อยสะสมมาเยอะมันถึงเวลาแล้วกับความรักไม่ชัดเจนถึงเวลาแล้วที่คุณรู้สึกว่า คุณจะกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาใส่ใจตัวเองบางคนก็เข้าหาเราเพราะว่าผลประโยชน์ บางคนเขาเหมือนเขาอยากอยู่เงียบๆอยู่คนเดียวนะคะเพื่อนๆไม่ได้มาใส่ใจเราเลยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำ มีความรักมันทำไมเหมือนไม่มีจังบางคนอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ มาดูมาส่องกันนะคะคนที่มีประเด็นคนที่มีปัญหาหรือคนที่ อาจจะดีลกับคุณนะคะเพื่อนๆตัวตนก็เป็นยังไง The Fool ใบแรกเลย2ดาบ The Hangman นะคะ Justice The Tower 7ดาบเพื่อนๆไพ่ใต้สำรับเป็น High Priestess หนึ่งนะคะ เขาอาจจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะถ้าคนที่คุณมีปัญหามีประเด็นสมมติคุณเป็น แฟนเป็นคนมาก่อนเป็นสถานะนะครอบครัว เขาแอบทำอะไรลับหลังเราแต่อยากบอกอย่างที่ว่าล่ะค่ะ ในศตวรรษนี้นะคะสามแดนโลกธาตุเขาเปิดพบแล้วนะเพื่อนๆ ทำอะไรไว้อะคนจับได้คนรู้ทันนะคะแต่ว่า แต่จะทำอะไรได้ไหมช่วงนั้นนะคะเพื่อนๆตรงนั้นเนาะ คุณรู้แหละว่าเขาทำอะไรลับหลังเราเขาไปเริ่มต้นกับคนอื่นก็ได้นะคะแต่ว่าเขาอาจจะไปเจอ The High Priestess ความรักที่ไม่ชัดเจนความรักที่ซ้ำซ้อนเขาไปจับได้ไปโป๊แตกนะตอนนี้มันเหมือนห้อยต่องแต่งอยู่ตรงนี้ นะคะ ทุกระทมขมขื่นเหมือนกันไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงตอนนี้กำลังเลสับสนอยู่ว่าจะไปต่อหรือกลับมาหาคุณก็ได้หรือตอนนี้หรือสภาวะเขาเป็นคนที่ มีผลประโยชน์ให้เขาไปเป็นสภาวะที่เขาเป็น The Fool เขาล่องลอยไปวันๆเขาไม่ได้ใส่ใจว่าใครจะเป็นยังไงเพื่อนๆนะคะตรงนี้ไม่ได้คือ เขาไม่ได้มีสถานะให้กับใครมักง่ายๆแล้วเขาก็เป็นคนทำอะไรตามใจตัวเองนะคะรักอิสระก็ได้อยากทำอะไรคือมันไม่ชัดเจนนะเพื่อนๆมีคนคุย เยอะแยะมากมายนะคะแต่ไม่ให้สถานะใครหรือบางคนก็มีแฟนแล้วทำตัวโสดก็มีนะ ทีนี้มาดูสถานะคนที่คุณจะเจอบ้างเพื่อนๆหนึ่ง เขาอาจจะเป็นคนที่เลือกเยอะ มีสเปคเยอะหรือเขาอาจจะเป็นคนเคยพังเคยเจ็บเคยเสียใจมาก็ได้นะคะเขาเริ่มกับคุณนะคะตอนนี้แต่ถามว่าเขาค่อยเป็นไหมเขาก็ไม่รีบร้อนนะคะเป็น The Fool ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาอาจจะเคยเจ็บเคยพังมาเหมือนกันไม่รีบ นะคะเพื่อนๆรีบทำไม นะคะไปทางด่วนนะคะที่คิดว่าจะถึงไวไม่แน่นะอ่ะมาดูกันว่าคนที่คุณคบคนที่คุณดิวอยู่ด้วยหรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นกับคุณเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ขึ้นมาเป็น2ถ้วยนะคะ The Strength นะคะ Strength ใบแรก Knight ถือเหรียญเพื่อนๆ Knight ถือถ้วย มันเหมือนเขารู้สึกอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกนะ เขาอยากจะ take action คุณนะเพื่อนๆ 6ไม้เท้าบางคนอาจจะคบกันมายาวนานนะคะ แล้วก็ได้ มันเหมือนเขารู้สึกผิดและเสียใจเสียดายคุณด้วย เขาไม่ได้หมายถึงผิดรู้สึกผิดหมดนะคะ เพราะว่านะคะครึ่งหนึ่งเขาก็รู้สึกผิดและก็เสียดายเพื่อนๆเสียดายคุณ คุณอาจจะเคยช่วยเหลือเกื้อกูลเขาคุณอาจจะมีหน้าที่การงานดีโปรไฟล์ดี เคยดูแลเขาดีอะมันเหมือนเขาและเสียดายคุณนะคะตรงนี้ หรือเขาไปแล้วไม่ได้ดีอย่างที่ไพ่บอก อยากกลับมาเลือกคุณอีกครั้งเพราะคุณเป็น The Sun ของเขา แต่เขากลัวคุณไม่รับ คุณเป็น Queen ดาบ กลัวคุณไม่เอาคุณตัดไปแล้วคุณเจ็บมาเยอะเนาะนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะคะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าเป็นคนโสดหนึ่งนะคะเขามองว่าคุณเป็น The Sun ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ เป็น เขากับคุณคือเขาอยากเข้ามาในความสัมพันธ์คุณเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันไม่หมายถึงว่าเขาให้เกียรติคุณเขารอได้ อาจจะเข้ามาลักษณะเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเพื่อนที่ทำงานนะคะ เพื่อนของเพื่อนก็ได้นะเขาอยาก take action กับคุณ แต่ว่าดูคุณแล้วทรงๆแล้วดูเงียบๆนิ่งๆเขาก็ไม่รีบร้อนนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้เพื่อนๆเพราะคุณอาจจะยังไม่เปิดใจคุณอาจจะเคยดิ่งเคย down กับบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ หรือเขาก็ได้อะ มาดูกันบ้างทั้งการงานและความรักของคุณในปักแรกนะคะเพื่อนๆวันศุกร์ ในปักแรกของเดือนกันยายนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ6ถ้วย ใครสักคนจะวนกลับมานะ บางคนนะคะของวันศุกร์ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณต้องรับนะทุกคนนะ คุณก็ดูความเหมาะสม นะคะแล้วก็พฤติกรรมการกระทำเป็นหลัก The World นะเพื่อนๆ The World 8ไม้เท้า Queen เธอไม้เท้า 1ไม้เท้า Justice นะคะ3เหรียญ9เหรียญมาออกมาเหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้นะ6ไม้เท้าค่ะเพื่อนๆ5เหรียญ ระวังโดนหลอกโดนโกงนะคะเพื่อนๆนะ The Hangman Wheel of Fortune ไพ่นี้มันออกมาหลายรอบลึงระวังเจ็บป่วยไม่สบายนะคะเพื่อนๆนะ ใครก็ตามที่ป่วยไม่สบายนะคะ มันก็จะเป็นปัญหาเรื้อรัง หรือไพ่ใบนี้หมายถึงว่า ถ้าคุณรอบางสิ่งบางอย่างนะที่มีคนหยิบยืมเงินเราไป หมอว่าได้คืนยากเพื่อนๆ10ดาบและ Hangman ห้อยขนาดนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ8เหรียญนะคะ ไม่เป็นไรเพื่อนๆวิบากกรรม นะ Justice ความยุติธรรมจะเสิร์ฟไปถึงที่นะคะ ปล่อยให้เป็นวิบากกรรมเมื่อเราทำอะไรไม่ได้นะหมายถึงเราทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เราจนเราสุดหนทางแล้วถูกไหมคะ มาดูความรัก มาดู ปักแรกของวันศุกร์นะคะทั้งเรื่องเงินและความรัก มินบอกก่อนนะ8เหรียญขึ้นมาเงินสะพัดมาก บางคนนะคะรอที่จะทำอะไรใหม่ๆบางคนจะเปิดกิจการใหม่หรือบางคนมีงานประจำบางคนรอทำงานเสริมก็ได้หรือบางท่านอาจจะกำลังนะว่างงานหรือเราอยากจะไปหางานใหม่ๆมีโอกาสได้งานใหม่นะคะเพื่อนๆนะ มีโอกาสได้งานใหม่หรือบางคนรอนะคะจะติดคือเงินประกัน นะคะหรือเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาเอกสารมีโอกาสนะหรือจะเซ็นอะไรไปเพื่อนๆอ่านให้ดีข้อตกลงมันอาจจะผูกมัดเราในอนาคตอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีคดีหรือใครที่มันเหมือนทำธุรกิจแล้วเราไม่เห็นอะไรเลยที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นจริงอย่าไปทำนะเพื่อนๆนะเราจะเป็นห่วงลูกโซ่ติดเหมือนแชร์ลูกโซ่อะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆระวังโดนหลอกโดนโกงจะติดอ่านเอกสารให้ดีหรือ เรารอบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อนๆตรงนี้หรือท่านคุณอาจจะกำลังนะคะไปกู้แบงก์ก็ได้นะคะยื่นกู้แบงก์มีโอกาสผ่านนะคะสูงด้วยนะตรงนี้นะคะ9เหรียญมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะทำธุรกิจช่วงนี้นะคะมีโอกาสดีเงินบูมมีโฟกัสหลายทางประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานแน่นอนละมันจะมีอุปสรรคมันมีปัญหาติดขัดบ้างแต่ให้คุณเปลี่ยนแนวความคิดไพ่ The Hangman คือไพ่หัวทิ่มเขาไม่เปลี่ยนนะคะเพื่อนๆยุคสมัยนี้เราต้องมีมุมมองหลายมุมมองถูกไหมคะดูทั้งข้างหน้าข้างหลังดูหลายหลายทิศหลายทาง นะคะเราไม่ใช่มองไปทางเดียวเราต้องมองหลายทิศหลายทางแล้วคุณจะพบคำตอบเพราะว่าแฮงแมนหัวทิ่มก็จริงแต่เรามีแสงสว่างในหัวเราคิดได้เพื่อนๆตรงนี้นะคะเราแค่ปรับเปลี่ยนมุมมอง นะทัศนคติบางสิ่งบางอย่างนะคะตรงนี้นะ คุณจะพบผู้รู้ผู้เก่งหรือไม่คุณเป็นคนเก่งคนมันสุขมีความสามารถนะคะตรงนี้นะ ก็มีบ้างที่เราเหงานะเพื่อนๆแต่ความรักมีคนเข้ามานะแต่คุณรู้สึกว่าคุณคอมพลีทกับคนนี้คุณอยากได้ความจริงอยากได้ความชัดเจน กับเขานะคะตรงนี้ถ้าเขาหย่าคือคุณรอหย่าเขาไม่หย่านะเขาหัวทิ่มขนาดนี้ นางยืนกระต่ายขาเดียวส่วนการเงินการทอง ดีมากๆเพื่อนๆนะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองคุณจะมีเหงาบ้างเศร้าบ้างมีความรักเหมือนไม่มีนะคะเหมือนโดดเดี่ยวแต่คุณคิดว่าถ้ามีความรักแล้วมันเหมือนมีเอาง่ายๆถ้าเรามีความรักแล้วมันเหมือนไม่มี คุณอาจจะตอบตัวเองว่าแล้วเราจะมีทำไม <laughs> ถูกไหมนะคะตรงนี้ถ้าใครกลับเข้ามาในชีวิตคุณ คนที่ทำเราเจ็บไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปเจ็บไปแค้นนะแต่เราหมายถึงว่า คุณตัดสินใจให้ดีชั่งใจด้วยเหตุด้วยผลนะคะเพื่อนๆเขาทำยังไงกับเราความยุติธรรมมีไหมข้อดีข้อเสียมากน้อยแค่ไหนแล้วจะมีข้อตกลงที่ดีเขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้ไหมจะปรับเปลี่ยนได้ไหมถูกไหมคะไม่ใช่ผิดแล้วผิดอีกซ้ำซากจำเจคุณดูตามเหตุตามผลนะเพื่อนๆจะให้อภัยตัวเองความรักเราต้องควบคู่กับหัวใจและเหตุผลด้วยนะคะตรงนี้เนาะเราถึงจะไปได้ดี นะคะตรงนี้นะคะอะไรที่ติดขัดมีปัญหาเรื่องเงินมันจะคลี่คลายนะคะเพื่อนๆนะแต่ไม่ใช่ทุกท่านนะคะ บางคนติดแงกอยู่ตรงนั้นแหละ วินขอไพ่แนะนำสุดท้ายไพ่จะแนะนำสุดท้ายยังไงบ้าง 8ไม้เท้าจะมีคนเดิมๆของคุณทักมา ช่วงนี้งานขยับขยายนะคะ ไนท์ถือไม้เท้า โสดนะคะโสดคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเพื่อนเพื่อนๆอย่ารีบอย่าร้อนนะจะมีคนที่เข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วและร้อนแรงมันจะเหมือนจบ ไวมาก เพราะว่าหมดโปรแล้วนะคะก็คือค่อยๆคุยค่อยๆบ่มเพาะกันไปไม่ต้องรีบร้อนนะคะ The Judgment นะคะวิบากกรรมนี้มันจบสิ้นแล้วเพื่อนๆงานเยอะงานมากนะคะช่วงนี้Wheel of Fortune นะคะ Hierophant ให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์เพื่อนๆนะคะ วิบากกรรมมันจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาอะไรที่มันแย่ๆมันจะได้ผ่านพ้นวิกฤตนั้นไป ฐานบุญคุณยังดีอยู่คุณอาจจะเป็นคนชอบสวดมนต์ชอบปฏิบัติธรรม หมายถึงตัวเราทำก่อนนะคะไม่ใช่เอาแต่สวดนะคะแล้วทุกอย่างจะดีนะคะไม่ใช่อย่างนั้นนะหมอหมายถึงว่าเนี่ย10ไม้เท้าคุณก็ทำงานอย่างหนักแล้วลงทุนลงแรงลงกายแต่ว่าดวงการสร้างบุญสร้างกุศลมันก็เป็นฐานดวงฐานบุญเพื่อส่งเสริมเราไปเพื่อนๆนะคะแผ่เมตตาไปให้ศัตรูเขาจะแพ้ภัยนะคะคนเราศีลไม่เสมอกันคบกันไม่ได้นานหรอกเพื่อนๆเราอยากได้คนที่รักและเมตตาศีลเสมอกันนะคะคุณจะได้พบเจอคนนั้นแต่ถ้าใครกลับมา คุณดูนะคะเพื่อนๆจัดเมนเนี่ยคุณต้องดูแลดีทุกสิ่งทุกอย่างกับเขาเขาถึงนึกถึงคุณ นะคะเขาอยากปลุกสิ่งที่มันเหี่ยวแห้งมันตายให้ฟื้นกลับมา ไพ่ตรงนี้หมายถึงไพ่แห่งการเรียนรู้ไพ่แห่งการตื่นมีสติคุณต้องรู้แล้วหมอไม่ได้พูดว่าไม่ให้กลับหรือไม่กลับมันไม่ได้เกี่ยวกับหมอเลยมันเกี่ยวว่าคุณต้องพิจารณาตามความเป็นจริงที่ผ่านมาเขาผิดพลาดไหมผิดพลาดให้อภัยกันได้แต่ผิดซ้ำซากจำเจผิดจนเป็นนิสัยผิดแล้วผิดอีก <laughs> โอกาสมันไม่ได้มีให้ทุกคนนะคะเพื่อนๆนะดวงชะตาคุณปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะคุณจะมีคนเกื้อหนุนคุณจะมีคนที่ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนนะคะไพ่ตรงนี้ลูกหลานบริวารดูแลดี นะขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆวันศุกร์ นะคะดูดวงส่วนตัวหมอมีน ID ไลน์อยู่ใต้คลิปนี้หน้าจอก็มีเนาะนะคะแอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe นะคะกดไลค์นะคะเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ